สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติในรุ่น 130 ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงเพชรเอกไฟเตอร์มวยไทย กับฝ่ายน้ำเงินโทมัสสิงห์ป่าตองจากฝรั่งเศสนะครับ เป็นมวยคู่ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนะครับ เพชรเอกเป็นมวยฝีมือดีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีอายุ 21 ปี จากสุราษฎร์ธานีประเทศไทย กับโทมัสสิงห์ป่าตอง อายุ 24 ปี นักมวยดีจากฝรั่งเศสนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับว่า ใครจะเป็นฝ่ายชนะในวันนี้ ยกที่1นะครับ มาดูยกที่1กันเลย กรรมการก็แนะนำแล้วก็บอกชก ทักทายกัน เตะก่อนเลยนะครับ โทมัสเตะอีกครั้งหนึ่งทักทายมา เริ่มแรงขึ้นถีบไว้โทมัสถีบไว้ เพชรเอกก็เตะเจาะยางไปเจาะยางมา โทมัสเป็นฝ่ายเดินเข้ามาถีบมาถีบอีกครั้ง ได้เปรียบช่วงชกนะครับโทมัส จากฝรั่งเศสเตะโอเตะสูงเลยหมายก้านคอเหมือนกันเตะเจาะยาง เพชรเอกก็เตะมานะครับเข้าลำตัว โทมัสเดินเข้าไป โทมัสนี้มาซ้อมอยู่ที่สิงห์ป่าตองภูเจ็ดนะครับ เป็นมวย จากฝรั่งเศสก็มาฝึกซ้อมอยู่นี่เลยนะครับ โอ้เตะไปสูงไปเพชรเอก โทมัสก็เจาะยางมา เดินเข้าไปถีบไว้ครับโทมัส ได้เปรียบก็ขายาวถีบไว้มัด 1-2 เข้าหน้า เดินเข้ามา เดินเข้ามาเพชรเอกเตะเตะขึ้นเหมือนกันโทมัส ยัง ทักทายกันด้วยเตะด้วยถีบ เตะมาแต่ละครั้งก็หนักเหมือนกันนะเพชรเอก มัด 1-2 เข้าหน้าโทมัสเดินเข้าไป เดินเข้าไปเตะสูงนะครับ มวยซ้ายนะครับโทมัส 1-2 เข้าหน้าไปอีกครั้งหนึ่ง อ้าวเพชรเอกก็รอสวนอยู่นะครับถีบไว้เตะออกมา ออกมาทีละครั้งก็ 1-2 เข้าหน้าอีกครั้งเตะสวนมาเพชรเอก โทมัสเดินเข้ามา มึงหมัดเข้าลำตัว ถีบไว้นะครับ ได้เปรียบช่วงชกเลือกชกได้นะครับหน้าได้ ท้องได้เลยเตะมาเพชรเอกก็เตะมาเตะขึ้นเหมือนกันโทมัสเตะเจาะยางอีกถีบไว้ คล่องแคล่วว่องไวดีเหมือนกันครับตัวใหญ่แต่ คล่องแคล่วดีเหมือนกัน เพชรเอกก็เตะออกมา ประเภทเตะนี่ต้องเป็นมวยไทยนะครับเจาะยางโทมัสเจาะยางแต่หมัดต้องต่างชาตินะครับต้องระวังหมัดของให้ดี หมัด 1-2 ข้างหน้าเพชรเอกก็เตะสวนมา ถีบไว้โทมัสถีบไว้ เดินเข้าไปไหมนะครับ 1-2เข้าลำตัว หมัดเข้าลำตัวหมัดฮุบไป ฮุบขวาคว่ำไป เพชรเอกจะเข้ามาเตะไม่เตะนะครับ ลองหมัดสวนไปที่ลำตัวอีกครั้ง เตะสูงนะครับโทมัสหมัดเข้าลำตัวเตะสูง ถีบไว้ ลูกถีบแต่ละครั้งก็กระเด็นเหมือนกันถีบ ไว้ เดินเข้าไปไหมเดินเข้าไปไหม โอ้เตะวืดแล้วก็โดนเจาะยางเลยเพชรเอก 1-2เข้าหน้ากอดไว้เอาแทงเขา ไม่ทำอะไรไม่ถนัดกรรมการแยกมาว่ากันไปกลางเวที โทมัสก็ยับไว้หนึ่งหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่ง มาดูยกที่สองกันเลย ต่อยกที่สองกันเลยกรรมการ บอกเริ่มก็ ชกกันไหม ยกสอง ถีบไว้โทมัสถีบไว้ถีบไว้อีกครั้งโดนเจาะยางเพชรเอกก็เจาะยางไปเล่นฐานล่างอยู่อุ้มหมัดเข้าหน้าเลยเพชรเอกก็หมัดสวนมา โทมัสหมัดยับไปถีบไว้เตะโอ้เพชรเอกก็เตะสวนมานะครับ เพชรเอกเตะเจาะยางอีกครั้งเพชรเอก หมัดเข้าลำตัวก็โดนเจาะยางมาโทมัสใช้หมัดนะครับกอดไว้ โทมัสพยายามจะ ใช้หมัดเข้าหน้าเข้าลำตัวนะครับเพชรเอกก็เตะสวนมาเป็นจังหวะยับยับมาโทมัสเตะเจาะยาง ถีบไว้ ช่วงยาวนะครับหมัดเข้าหน้าโดนเจาะยางคืน โทมัสก็แทงเข่าโอ้จับขาได้เตะหมายก้านคอเลยกดคอไว้เอา แทงเขาแทง แทงโทมัสก็แทงเขาได้อยู่เหมือนกันนะ อ้าวกรรมการแยกมาแทงเขาไม่ถนัดก็แยกออกมามาว่ากันใหม่ เตะเจาะยางก็โดนหมัดสวนมาเพชรเอก โอ้โดนศอกควันศอกเข้าไปเลยแต่ยังไม่โดนจังๆนะครับยังโดน กาดอยู่ยับไว้โทมัสยับไว้ยับไว้เตะเจาะยาง โทมัสถีบไว้ ถีบโอ้ถีบสูงโดนเจาะยางขึ้นมา โทมัสยิงหมัดเข้าหน้าโดนเตะสวนมาโอ้แล้วก็เตะวืดไป ก้านคอเลยนะครับหมายก้านคออย่างเดียว เลยเมื่อกี้นี่ โทมัสเดินเข้ามาโทมัสเดินมาโดนเขากอดไว้ โอ้เดินเข้ามาแทงเขาดื้อๆเลย โทมัสเดินเข้าไปไหมหมัดเข้าลำตัว โดนไหลนะครับ ยิงหมัดเข้าหน้า หมัดหนึ่งสองเข้าไป ต้องใช้หมัดเป็นประโยชน์แล้วโทมัสเตะเจาะยางเตะนี่แพ้ เตะหนักไม่สู้ไทยนะครับก็ต้องใช้หมัดเจาะยางมาเพชรเอกก็เจาะยางโทมัสหมัด ยิงหมัดเข้าไป วนออกไปวนกันหมัดเข้ามา ยิงหมัดซ้ายขวารบกวนเจาะยางมาเพชรเอกก็เจาะยางยิงหมัดมาเบือดไปนะครับ โทมัสมึงหมัดหนึ่งสองหน้าเตะมันเข้าไปแทงเข้าไป เตะเจาะยาง ถีบไว้ เพชรเด็กยังเข้าไม่ได้นะครับโดนถีบไว้หมัดเข้าลำตัวอีกครั้งหนึ่ง เพชรเด็กเดินเข้าไปเพชรเด็กเดินเข้าไป โป้ยิงหมัดเข้าไปที่หน้าอีกครั้งหนึ่งเพชรเอก ถีบไว้โทมัสถีบอีกครั้ง เจาะยางอีกครั้ง หมัดยับรบกวนนะครับหมัดขวายับยับรบกวนไว้แล้วก็ยิงหมัดซ้ายเข้าหน้ายิงหมัดซ้ายเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง เพชรเอกก็เริ่มวนนะครับไม่เป็นเป้านิ่งนะครับเพราะต้องระวังหมัดเขาให้ดี หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งแต่ถากๆไป โทมัสโดนเตะออกมานะครับเพชรเอกเตะสวนออกมาถีบไว้โอ้ถีบสูงเลย โทมัสหมดยกที่สองนะครับหมดยกที่สองมาต่อกันมาดูอีกครั้งนะครับโยนเข่านะครับวิ่งเดินเข้ามาโยนเข่า กอดไว้ เดินเข้ามาเดินเข้ามา ยิงหมัดเข้าหน้าจนหน้าหงายเลยนะครับโทมัส หมัดนี้ได้ทำได้สวยมากนะครับ ลงมาเดินมาอีกครั้ง หมัดฮุบมันก็โดนเตะสวนออกมามาดูยกที่สามต่อกันเลย อ้าวเดินเข้าไปยกที่สาม เพชรเอกเดินเข้าไปเพชรเอกเดินไปตูโยนเข่าออกมาโทมัสกอดไว้แทงเขา ล็อกไว้แน่นเลยนะครับมา หนึ่งสองเข้าหน้าเตะอีกครั้งหนึ่งโทมัส ถีบไว้นะครับ โทมัสก็ระวังศอก ศอกเข้ามา ระวังอีกครั้งหนึ่งระวังเตะนะครับ หนึ่งสองเข้าหน้าเพชรเอกก็เตะสวนมาโทมัสก็ยิงหมัดเข้าไป กอดคอไว้กอดคอไว้ กรรมการแยกมา โทมัสเดินเข้าไปหมัดเข้าลำตัว เพชรเอกก็เตะสวนมาถีบไว้เตะคืนโอ้หมายกันความเหมือนกันเพชรเอกโทมัสก็เตะมา หมัดหนึ่งสองเข้าหน้าเตะไปครั้งจับขาได้ทำไงจับขาได้ไม่มีอะไร เพชรเอกเดินมาโอ้โดนหมัดฮุกเข้าไป เข่าโอ้เข่าตัวนี้ค้ำคาเลยครับ โทมัสทำได้สวยถีบไว้ หมัดหนึ่งสองข้างหน้าเพชรเอกก็เตะสวนมาเตะสูงเหมือนกันโทมัส เจาะยางหมัดหนึ่งสองข้างหน้า ฟันศอก โทมัสก็ คล่องแคล่วว่องไวดีเหมือนกันครับเตะลงมาเอาโยนเขากอดไว้ ก็แยกออกมาว่ากันไหม โทมัสก็พยายามจับหมัดเข้าหน้า ถีบไว้ กอดเขาแทงเขา ล็อกคอไว้ ทำอะไรไม่ได้แทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมา โทมัสจับหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งโยดเข้าไปแทงเขา ฟันศอก แทงเขา เพชรเอกก็แทงเขาขึ้นมา กรรมการแยกมาแยกมา โทมัสดู มีอาการเห็นเพชรเอกมีอาการโยนเขาโอ้กอดเขาแทงเขาแทงเขาโอ้ฟันศอกเป็นไงกรรมการ แยกมา นับนะโดนเพชรเอกโดนเข่าลูกนี้ กรรมการนับ นับแปดแล้วบอกว่าสู้อยู่นะครับโทมัสจะจัดการได้ไหมโทมัสเดินมาหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าเตะ กอดคอไว้ ปล่อยออกไปแล้ว เพชรเอกก็ยิงหมัดแล้วเตะสวนออกมาโทมัสเดินเข้าไปหมัดเข้าหน้าโดนเขา กอดคอไว้ กอดคอไว้แทง โอ้ ทำอะไรไม่ถนัดกรรมการแยกมานะครับเพชรเอกเริ่มมีอาการมึนๆแล้วนะครับโดนหมัด โทมัสเดินเข้าไปเจาะยาง เจาะยางไว้เพชรเอกยิงหมัดสวนออกมา โทมัสก็หมัดหนึ่งสองเข้าหน้าหมัดหนึ่งสองเข้าหน้า ยับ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 โยนเข่าอีกครั้ง กรรมการแยกออกมา ตอนนี้โทมัส เริ่มเห็นโอกาสนะครับหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าเพชรเอกกอดไว้เลยนะครับกอดไว้เลยหมดยกที่สามนะครับหมดยกที่สาม มาดูอีกครั้งนะครับหมัดเตะก้านคอไป เพชรเอกก็เตะสวนออกมา โทมัสยาวๆแล้วหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าลำตัวเพชรเอกเตะสวนมาหมัดเข้าหน้าไปอีกครั้งหนึ่งเพชรเอกเตะสวนมา เดินเข้าไปไหม หมัดหนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งโอ้โหหน้าหงายเลย นะครับเพชรเอกต้องระวังนะครับหมัดเนี่ยโอ้โดดเข้าไปโยนเข่าดื้อๆเลยนะครับ หมัดเข้าลำตัว จุดนี้เราเริ่มอ่อนโอ้โดนเข่าอีกครั้งหนึ่งนี่ แล้วก็ ออกมา หมัดเข้าลำตัวนะครับที่ได้โดนนับแล้วก็โดดเข่าเข้าไปเลย เป็น เพชรเอก โดนเข่าแล้วเริ่มมีอาการนะครับมันดูยกที่สี่เลยครับยกที่สี่กันเลย โทมัสเดินมาเตะโทมัสเตะถีไว้ถีไว้ เพชรเอกก็พยายามเข้าไปเอาคืนนะครับ โทมัสหมัดหนึ่งสองข้างหน้าเพชรเอกเตะสวนไป โทมัสเตะวืดไป เพชรเอกเข้ามาโดนเตะ เจาะยางโทมัสเจาะยางหมัดหนึ่งสองข้างหน้าหมัดหนึ่งสองข้างหน้าก่อนเขาแทงเขา ก่อนไว้แทงเขา วงในยัง ได้คนละดอกนะครับแทงเขา เพชรเอกก็แทงโทมัสก็แทง เหวี่ยงไปโอ้ วงในช่วงนี้เพชรเอกจะทำได้ดีกว่าหมัดเข้าลำตัวเพชรเอกเตะสวนมาหมัดโอ้ตีศอกมาวืดไปโดนเข่านะครับโทมัสหมัดหนึ่งสองข้างหน้า หมัดหนึ่งสองโอ้ฟันศอกเลยนะครับเตะไปอีกครั้งหนึ่ง โยนเขา อ้าวกอดคอไว้ กอดไว้แทงเขา แทงเขา แทงเขาเพชรเอกวงในตอนนี้จะเป็นของเพชรเอกอยู่นะครับแทงเขาได้ดีกว่า โทมัสก็วนออกไปยับยับไว้ถีบไว้ถีบสูงเลยเตะเจาะยางไม่เป็นไร ฟันศอกมาโทมัสกอดไว้กอดไว้แทงเขา กรรมการแยกมานะครับเข้าไปติดเชือกล็อกไว้แล้วแทงเขาไม่ถนัดก็แยกมาเพชรเอก หมัดเข้าลำตัวนะครับยิงหมัด1-2เข้าหน้ายิงหมัด1-2เข้าหน้าโอ้ร่วงหมัดอีกครั้งหนึ่งแทงเขา โอ้เพชรเอกถึงกอดไว้เลยนะครับ มาดูยกนี้โทมัสจะจัดการได้ไหมเอาถีบไว้ หมัดเข้าลำตัวอีกครั้งหนึ่ง โทมัสเดินไปหมัดเข้าหน้า1-2เข้าหน้าหมัด1-2เข้าหน้า หมัด1-2เข้าหน้าเอาเพชรเอกกอดไว้ ล็อกคอไว้ล็อกคอไว้แทงเขา กรรมการแยกออกมา แยกมาว่ากันใหม่การโอ้กรรมการ แยกมา เชือกหลุดนะครับเชือกหลุดไปมัดเชือกใหม่นะครับเพราะมันเป็นอันตรายนะครับ เอามามัดเชือกให้ใหม่นะครับ เชือกนวมหลุดนะครับก็กรรมการขอเวลานอกเอามาชกต่อกันเลย เอาโดนมาแทงเขาโทมัสเข้ามาแทงเขามัด1-2ข้างหน้าเพชรเอกเตะสวนไป โดดเข้ามาโอ้จะแทงเขาโดนเพชรเอกค้ำไว้ กั้นไว้ มาแทงไม่ได้กรรมการแยกมา โทมัสเดินเข้าไปโทมัสมัน1-2ข้างหน้า ถีบไว้ ถีบไว้ โทมัสก็มัน1-2ข้างหน้าโดดเข้าไปแทงเขาก็ กอดคอไว้ เพชรเอกค้ำไว้กรรมการแยกออกมานะครับโทมัสเดินเข้ามาใหม่จะเผด็จศึกได้ไหมหมัดเข้าลำตัวโดนเพชรเอกเตะสวนมาโทมัสเดินไป เตะเจาะยางหมัด1-2ข้างหน้า เพชรเอกเตะสวนมา โทมัสถีบไว้ โยนเขานะครับโอ้กอดคอไว้เลย กอดคอ แทงเขา แทง ไม่สนับกรรมการแยกมาไหมโทมัสเดินเข้าไป จะเผด็จศึกได้ไหมจะจัดการได้ไหมเดินเข้าไป เตะสูงเลยหมายกันคอเลย หมัดเข้าหน้าเพชรเอกถีบไว้ถีบไว้ขึ้นเหมือนกันโทมัส หมัดเข้าลำตัวแทงเขาโอ้เพชรเอกก็หมัดสวนออกไปหมดยกที่4นะครับหมดยกที่4มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟันศอกลูกนี้เนาะโทมัสเราก็เตะหมายกันคอเลย แล้วก็หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง หมัดเข้าลำตัวสองโยนเขาโอ้เพชรเอกต้องเลยคว้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะโดนนับอีกมาดู ยกสุดท้ายเลยนะครับยกที่5ยกที่5เพชรเอกเป็นฝ่ายเดินเข้าไปแล้วครับตอนนี้ต้องเอาคืน หมัด1-2สวนมาเตะมาเพชรเอกก็ถีบไว้โทมัสถีบไว้ถีบเพชรเอกเข้ายังไม่ติดนะครับว่า1-2เข้าหน้าโอ้เพชรเอกก็ สวนมาเตะแล้วกอดคอไว้ โยนเขา โยนเขา อ้าวกอดไว้กรรมการก็แยกออกมา เพชรเอกเดินเข้าไปโดนยับรบก่อนโดนเจาะยาง โทมัสถีบไว้โอ้หมัดเข้าหน้าแล้วกอดไว้แทงเขา แทงไม่ได้กรรมการก็แยกมา เพชรเอกเดินเข้ามาเดินเข้ามาโดนยับรบกวนอยู่โดนยับยับยับหมัดถึงสองเข้าหน้าโทมัสถีบไว้ ถีบไว้แล้วก็หมัดรบกวนนะครับบนลงไปเพชรเอกหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง เพชรเอกเดินมาโดนเขาโทมัสแทงเขาเพชรเอกก็แทงเขา แทง อ้าวกรรมการแยกมา โทมัส ฟันศอกเข้าไปโอ้โดนเข่าของเพชรเอกเหมือนกัน แทงเขาเพชรเอกแทงเขาโอ้เข่าเข้าเต็มๆเลยนะครับของเพชรเอก วงในนี่เพชรเอกทำได้ดีนะครับแต่เพิ่งมาฮึดตอนนี้โดนถีบไว้หมัดสวนออกไปเพชรเอกโดนถีบแล้วหมัดยิงเข้าหน้าเลยเพชรเอกเดินเข้ามาโทมัสจับลงหมัดเข้าลำตัว ยับไว้เพชรเอกหมัดขึ้นมาเหมือนกันโดนเตะมา เพชรเอกโดนเขา โทมัสโยนเข่าเลยเดินเข้ามา โทมัสวนไปวนไปยับแล้วก็วนไปวนไปหมัดหนึ่งสองเข้าหน้ารบกวนไว้ ยับไว้หมัดโอ้ฟันศอกเลยตรงนี้โทมัสฟันศอกอีกครั้งหนึ่งเพชรเอกกอดไว้แทงเขา กรรมการแยกมา หมัดรบกวนไว้นะครับยับรบกวนเพชรเอกต้องเข้ามาเพชรเข้ามาโดนเตะ โทมัสเตะสกัดไว้ถีบโอ้ถีบหน้าเลยนะครับเพชรเอกเดินเข้ามาเข้าใกล้ไม่ได้นะทั้งหมัดทั้ง ช่วงชกเขาได้เปรียบนะโดนถีบหน้าเลย หมัดยับยับรบกวนแล้ว เพชรเอกมาหมัดหนึ่งสองเข้าหน้า ต้องโอ้ โทมัสก็หมัดคืนเหมือนกัน หมัดเข้าลำตัวเข้าหน้า ต่อยล่างต่อยบนเลยเพชรเอกต้องใช้หมัดโดนถีบไว้นะครับเข้ามาก็โดนถีบไว้ โทมัสก็หมัดยับรบกวนไว้ถีบไว้ ยับไว้หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งโทมัสยับยับแล้วก็ยิงหมัด หมัดรบกวนหมัดยับรบกวนถอยวนไปเพชรเอกต่อยลำตัวโทมัสกอดไว้แทงเขาแทงเขา แทงไม่สนับกรรมการก็แยกมา ว่ากันไหมเพชรเอกเดินเข้าไปโอ้ฟันศอกเลยเพชรเอกก็ หมัดขึ้นเหมือนกัน ดันเขาเชือกแทง แทงเขาไม่ได้กรรมการก็แยกมา หมัดเข้าหน้าโดนเขา โทมัสแทงเขา กรรมการแยกมาอีกครั้ง วางกันกลางเวที เพชรเอกก็ต้องไล่คืนนะครับแต่โทมัสก็ยับยับไว้ยับหน้าเลยนะครับยับยับรบกวนโอ้หมดยกที่5นะครับ กรรมการชูมือให้ โทมัสเป็นฝ่ายชนะคะแนน